โอ้โห ล้วนๆล้วนล้วน ล้วนๆเลย โอ้โห
หลายบ่
พอแล้ว
กี่ตัวเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
โอ้เยอะไป เยอะไปเอาออก
อ่ามาดูฮะ
ยายเมียพอ
โอ้โห
เอาเจียวคุ
เป้าหมายคือปลาหมอนะครับ
หอมมาคุมาเร็วเฮ้ย
คุคุคุ
นี่เดี๋ยวจะไปปิ้ง ปลานิลเราไม่เอานะฮะ
คุณอ่ะคุณอ่ะขาสั้นดิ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 
อืม
ดูดูข้อตัดตาคุณคุณอ่ะ
นี่เราตกมาแล้วก็
อุ้ย
เอามาเก็บไว้กระชัง
พอละสมัยละ
อืม
โอ้โห ล้วนล้วนล้วน ล้วนล้วนๆเลย โอ้โห
หลายบ่
พอแล้ว
กี่ตัวเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
โอ้เยอะไป เยอะไปเอาออก
เอาสักหกตัว เอาละพอละ นี่นะฮะ
ไปยิงไปวะวะไม่ไปนี่วะ
อาหารเย็น
เนาะไปแต่เว้ย
นั่นเอาอยู่ในตู้เย็นอ่ะไปเย็นนะ
อืม
อันนี้สดกว่า
พ่อจะแสดงแสดงว่ามือมือนั้นเขาจับ
นี่เพิ่งตกตกขึ้นมาสดๆเลยนะ
เอาต่อตาตัดตัว
บ่โดน ตาถึงตรงนี้ ตาถึงเพื่อนไปเลยเพราะว่า เพื่อน
โอ้โห
ไม่เพื่อน
ดูครับ
อืม
ตัวใหญ่ก็มีนะเนี่ยนู่น
ขันขันหอมเป็นไรนี้ผันอยู่ที่บ้านหอมนะ ตัดผสมกัน
อืม
ปลานิลปลานิลปลานิล
ตัดผสมกัน พ่อจ๋า ก็สีป้าตัดผมให้
อืม
โอ้โห
วัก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 
นี่จะเอาไปทอดให้ข้าวหอมกินนะฮะ นี่ ไซส์ฝ่ามือ
ที่ดึงหัว
มาแล้ว
ไหน อู
อาหารเย็นวันนี้นะครับ
้
ปลานิลสดๆ นี่ครับกับบรรยากาศริมบ่อโอ้ยดูปลาดูปลา
มาเร็ว
ดูปลาดูปลา
ครับก่อนปะหอมปะ
นี่ฮะ
เอาว่างว่างหัน
บรรยากาศริมบ่อของเรา
ที่ให้ป้าตัดผมให้
ตอนนี้ปลาก็ค่อนข้างจะตัวโตแล้วนะครับ ไซส์ฝ่ามือ ตกสดๆเลยเมื่อกี้ฝนกำลังจบจะตกครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน อาหารเย็นวันนี้ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้น้าหนุ่มก็มีโอกาส มาทำหนึ่งเมนู ที่เรียกว่าง่ายและอร่อยมากๆครับ นี่เราได้วัตถุดิบมานี่เป็นปลาที่เราเลี้ยงเองนะครับ เอามาก็ มาใส่เกลือก่อนนะครับ นี่ฮะ ตอนนี้ก็หน้าหว่านกล้าแล้ว เดี๋ยวอีกไม่กี่เดือนครับเราก็จะเห็นบรรยากาศเขียวขจีสวยงามครับ บรรยากาศบ้านทุ่ง เหมือนเดิม นี่ก็เป็นปลาหมอเทศนะครับที่พ่อเนี่ยเลี้ยง ไว้กินเองนะครับแล้วก็จำหน่ายไปบางส่วนแล้ว โอ้โหบอกได้เลยว่าตัวอ้วน ใหญ่มากครับ ประมาณ หกเจ็ด ตัวโลนี่นะฮะ นี่ครับ พ่อลุงก็ทำการอุ่นข้าวเหนียวร้อนๆเลย เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวร่วมกันนะครับ นี่ครับปลาหมอของเรา โอ้ยก็ขึ้นปิ้งแล้วนะครับ ดูฮะดูขนาดของแก นี่ครับพ่อลุงก็จำหน่ายไปแล้วประมาณห้าสิบกิโลนะฮะ นี่ขายกิโลละแปดสิบ แต่กิโลมาตรฐานก็ตามตลาดก็ประมาณหนึ่งร้อยบาทครับแต่นี่เรา เลี้ยงเองแล้วก็ขาย ในชุมชนในบ้านนะครับ นี่ก็ปิ้งด้วยไฟอ่อนๆนะฮะยกขึ้นสูง สักนิดหนึ่งฮะ ค่อยๆใจเย็นๆนะครับ นี่นะฮะสูตรลับความอร่อย การ ใส่เกลือ นะครับเหมือนปลาเผา ข้างในเขาจะเหมือนเตาอบนะครับทำให้เนื้อปลาข้างในนี้ฉ่ำ แล้วก็หวานครับปลาสดๆเลย นี่ฮะเมนูง่ายๆนี่เป็นปลาหมอเทศนะครับ เคยกินแล้วนะฮะ กินแล้วอร่อยมากก็เลยวันนี้ก็เลย request หน่อย น้าหนุ่มอยากกินฮะเลยย่าง โอ้โห ฟังเสียงน้ำมันแกฮะ ฟังเสียงมันหยดครับ ให้กำลังใจเราได้ดีมากเลย บอกว่าสู้ สู้ สู้ ไม่ใช่นะฮะ เสียงน้ำมันหยดนะครับ นี่ปลามันมาก ต้องอร่อยแน่ๆนะครับ เดี๋ยวไปติดตามกับน้าหนุ่มนะครับ นี่ฮะ น้าหนุ่มก็ย่างด้วยความประณีต นี่ฮะ เริ่มเหลืองแล้ว เกือบได้ที่แล้วครับ เรามาดูบนโต๊ะอาหารของเราครับ ก็มีปลาหมอย่าง ไข่เจียว นี่ทีเด็ดเลย นี่เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อ ป่นปลานะครับ พ่อได้ปลาช่อนในบ่อมา
ไปแกะกินปกติคุณนะเออแกะหนังมันออกให้มันเห็น
แล้วก็มีลาบเห็ดขม อื้อหือ เด็ดมาก แล้วก็มีผักลวก นี่ฮะ ดูเนื้อของเขา ข้างในนี่จะแบบ
ต้องจะจิ้มเลยจิ้ม
ไม่แห้งมากนะฮะ ยังฉ่ำๆอยู่เลย เนื้อเยอะมาก วันนี้ นางแบบของเรานะฮะ ผู้ชิม ผู้ชิม บอกว่าหน้าไม่สวยนะฮะ เลยไม่อยากให้ถ่ายหน้า เพราะว่าวันนี้ก็ดูหลานทั้งวันเลยนะครับ ก็ถ่ายเอาปลาหมอย่างของเราฮะ ดูฮะ นางก็กินด้วยความอร่อยอร่อยครับ ร้อนๆเลยฮะ นี่พอก็จกไปหนึ่งตัวแล้ว นี่ฮะ บอกว่าเป็นทีเด็ดเลยนะฮะ นี่ลาบเห็ดขม ขมๆใส่ปลาร้าสักหน่อย กินไปไม่ยอมหยุดครับ ถ่ายรวดเดียวเลย กินไปกินมาฮะ นี่ มีสมาชิกอยากมากินด้วย นี่น้องมะลินะครับ หนูยังกินข้าวไม่ได้ <laughs> น่ารักครับ นี่ฮะ กินไปกินมาคุณอุ้มนี่ซัดใหญ่เลย กินไปสามตัวฮะ คนเดียว แหม คนทำนี่แบบปลื้มใจเลยฮะ ซัดไปคนเดียวสามตัว เอา เอาละฮะ ก็สุดท้ายนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆ ของน้าหนุ่ม Upgrade ด้วยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ